เฮ้ย สวยสุดยอดมาก
สวยน้อง
นั่นแหละ ขัดมันไม่ให้กู้
สวย
บ๊ายบายตายพร้อม
ตายด้วยกัน
<laughs>
กันนั่นแหละเหี้ย
อ่ะโอเคครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะมาเล่น Valorant กันนะทุกคน โอเคซึ่งเราก็จะไม่พูดมากนะเราไปเล่นกันเลย
โอ้ยโอ้ยปิงแฮะ
ไป A ไหมไป A ไหม A ให้หมดเลย
ใช่ใช่เราต้องไปเอ
เฮ้ยน้องนนท์นี่มันด่านที่เรา อันนั้นนี่หว่า
ด่านตอนนั้นนี่นะ
ใช่ เราจะไม่เอ่ยถึงมัน
ไอ้ด่าน เอาเป็นว่าด่านประเทศที่ใหญ่ติดอันดับของโลกอะ
ใช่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  <laughs> เราจะไป A กันให้หมดเลย Let's go
Let's go
ไปเลยไหม อุ้ยอุ้ย
Oh my god my eye my eye
<laughs>
you fed my eye
You fat my eye
กันไว้กันไว้กันไว้ โอเค
กันอยู่กันอยู่ สวย
สวยนะ
หิวป่ะ อ้าวไม่ทัน
ฮิวให้นี่หน่อยฮิวให้ไอ้
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้ว
ตัวนี้
เฮ้ยนั่นนั่นน่ะ
อุ้ยแฟดเข้าตา เออตรงข้างบน
เหรอ ไหนวะ
เอ้ยฟินิกซ์ห้าสิบ
บนมีบนมีบนมี
อุ้ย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  กันฉันไว้
อุ้ยเชี่ย
โอ้โหยี่หก
เออไม่มีฮิวด้วยพี่
ไปไปไป สวย
สวย
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย ใกล้มาใกล้มาตรงนี้มันโดนไปสิบห้ามันโดนไปสิบห้า
นี่นี่นี่เลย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 ทัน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 
ลันเลยลันเลย
มันตาย
โอเค
ว้าฮ่อ
สวย
อ๋อมันมันตายด้วยอ่ะ
ตายตาย
พี่บอลเล่นแหลกจัง
มันไม่ทัน
ตอนนี้เรากำไรถือว่ากำไรเยอะอยู่
เอฟ
เดี๋ยวกูดูก่อนดิอุ้ย
เมื่อกี้ตอน เมื่อกี้ตอนวิ่งหนีเอเพเหลือสิบอะ
โอ้โห
ฝั่งนู้นเขาตึงอยู่นะสกายอ่ะ
ซื้อปืน
มีตัวหนึ่งสกาย
อ่า
ซื้อปืนในดีต้นเกม
ตัวเดียวเอง
Vandal เลยไหม
ย้ายซ้ายป่ะหรือซ้ายเดิม
Vandal เลยไหม
เตอร์ก่อนดิ
อันนี้เพิ่งตาสองเองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอย่าเพิ่งเว้นเอาตานี้
สเปก Spectre ก่อนไหมกับกอเล็ก
เตอร์ดีกว่านะ
ตานี้อ่าเป็น
มีเซลสองด้วยนะนู้น
ไม่ก็ เชลไปก่อนเชลิฟ
Spectre เออ
เออไม่พี่ใช้ปืนเดิมเลยเลยดีกว่า
เอา Spectre เอาก็ Spectre
เออเปกเตอร์
Spectre กับ
เล่นง่ายนะสวิกเตอร์
โอเค เอออะไรอ่ะนกคุมหลี
นกคุมหลีบินข้ามหัว
นกคุมลีบินมา บินเข้าไปแต่
โอ้โหมึงแฟดได้ส้นตีนมานะ
โอ้ยโอ้ย you fresh oh my god you flashing me again my god
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
oh my ยูรุ
ไหนพลันพลัน
I I report you
<laughs>
โยโยรู้โยนละ
บนมีบนมี มันมีโลโลโล
เออเออเออ
โอ้ยนกคุมหลีโอ้ยโอ้ย
นกคุมหลีเดี๋ยวรูปแพน
ตาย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 
แพนจะสไปบร
เอออะไรเอ้ยอะไรนะ
มันโยนแล้วมันโยนแล้วมันโยนแล้วมันไม่แพ้แล้ว
ตายอีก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 
เดี๋ยวรู้ What
What
ตายอีกตายอีกตายอีก
You have a spike
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา แบบแบบ
Bro bro pens เดี๋ยวรู้
โยรุ Why you throwing man
แฟดแม่งเลยเหี้ย
เดี๋ยวรู้ man What the fuck are you doing, planet?
You
<laughs>
Why you trolling, man?
อุ้ย skin โคตรเท่ เลย
Plan for money.
Bro, what the hell?
Plan for money
กูได้ต้นไม้เพื่อน
I'm not I'm not อะไรมันมีสไปซ์อยู่ในตัว
เฮ้ยเฮ้ย skin ปืนนี่เท่จังอะ
กูได้
ไม่ มันบอกว่ามันไม่ได้มัน
เอาเอาต้นไม้มาไอ้กอ
มันบอกว่ามันไม่ได้โยน
ต้นไม้ต้นไม้
ไม่ได้ยิน
No.
อ๋อ What? อ๋อ ไม่รู้ครับทุกคน
อ่ะก็
ว่าไง
เรากำลังอัดคลิปภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไง
We are recording now.
We are recording now. I'm sharing on YouTube.
โอ้ย โอ้ย ต้องหลบแฟดมันกับแฟดเพื่อน
โอ้โหพ่อมึง
เฮ้ย no no root no root
เออโนนน
โอ้อะไรวะนั่น
โดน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 โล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 กูอะโลไอ้เหี้ยมันก็โลเหมือนกัน
เฮ้ยนกคุมลีกแล้ว
ฮิวฮิวก็หน่อยฮิวก็หน่อยได้ไหม
ไม่นึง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 
เฮ้ย
เอา
อ้าวเฮ้ยเลือดผมเต็ม
เอ้าเผลอกดฮิวไอ้นนท์เผลอกดฮิวไอ้นนท์
มันร้อยสามร้อยสามร้อยสามมันโดนหัวไหวน้อง
สวยสวย
อ่า
โอ้ย
สวยน้องช้าง
น้ำแข็งเกาะ
ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยอะไรเนี่ยอันหนึ่ง
ไปเองกันต่อไหม
อืม
ได้ได้ได้
ไปกันต่อ
โยรู้มันเอาสไปซ์ไปอีกแล้ว
เกมมีสไปโบ
Give me spike ยู
ไม่ให้ด้วยนะไปเลย
<laughs>
โย่
มึงตีนะตรงนี้ขอนตีนะ
อันนี้เข้าไข่กวนตีนละ
เอ้ากดผิดจะกด C I'm sorry
โอ้โหแฟดได้เหี้ยมากไอ้สัตว์กูบอกไว้เลย
โอ้ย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 เราไป
โรเทตไหมออกมาสวยนนท์โรเทตเลยเหรอเนาะไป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 
ไปเราโรเตทดีกว่า
เอาเออแฟง
ขอบคุณ
แย่แล้ว
อุ้ยไอ้ชิบมึงรอดได้ไงวะ
สวยน้อง
ไม่รู้ บารมีหลวงปู่
โอ้
ไปไปเลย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 ไม่ไม่ต้องสนใจไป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 นนนนนนไปไปไปเอาสไปมาก็ได้มามามา
ระวังเอ่อตรงบ้านมัน
มันก็กลัวมันอะ
เอาไอโยรุยิง โอ้โห นึกว่าใคร
ล้างแค้นให้เราด้วยนะครับ
เอฟ เค บอนนี่อ๋อไม่ เอฟเค
จ้ะ
แฟงแฟงแฟง
อยู่หลังอยู่หลัง
ไอโยรุเอ้ย
Yoru, my friend, are you okay, man?
สวยสุดยอดมาก
สวยน้อง
โอ้ย skin
อันนี้ชื่อ skin อะไรอ่ะ
Forsaken พี่อยากเล่นไหม
ได้
อ่ะ
กินพี่เอง
โอเค
ขอพี่เตอร์ก็ได้ถ้าอยากเล่น skin สวยดิ
อือฮึ
หนักกงขังไอโยรุพี่
แต่ skin นี่สวย
<laughs> กงขังเยอะรู้
เออแฟนทอม
เอ้ย
ไม่เห็นแฟนทอมพี่ไหม
โอ้ยแฟนทอม
ไป บีกันให้หมดเลยใช่ไหม
อือฮึ
เมื่อเราเจอคนโยนเราต้องสนุกไปกับมัน แล้วเราจะไม่หัวร้อน
yeah
โอเค
โอ้ย
โอ้เหี้ยแสบตาพอได้ไหมอะ
โอ้ย
โอ้ยทำเพื่ออะไรอ่ะเหี้ย
ผมก็อยากถามเหมือนกันพี่
<laughs>
มันแฟดใส่ตากูไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไรวะ กูว่าแฟงมา
นกคุม
โอ้ย
นกคุมหลีทำอะไรได้อยากรู้มากเลย
เฮ้ย
มันแฟดมันแฟด
อ๋อ
โอเค
ตาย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 
เราตายแล้วทุกคน
กูว่าแฟด
แอะแอะ
แฟงมา
ตายตาย
เอาไงดี เตือนเฝ้าหลังไว้นะ เดี๋ยวเราดู
เอ่อมีปืนตรงนี้
ได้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 
ก็มีปืนหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห บอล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 ดูไว้ดูไว้บอลบอลบอล
เดี๋ยวเล่นให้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 
อากออย่าพลิกอากออย่าพลิก อากอวิ่งหนีวิ่งหนีกลับบ้านไปเลย
เอา
โอ้ยชนะชนะ ตึม
โอ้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 เอา
อ้าว
ลืม
บอกเลยบอกให้บอกแล้วให้วิ่งหนี
ตอนวิ่งพี่ถือปืนวิ่งเปล่าถือมีดวิ่ง
มาพี่พี่วิ่งไปเก็บ skin <laughs> พี่พี่กำลังงงอยู่ว่าระเบิดมันพี่กำลังงงอยู่
สังั้น
สมองไม่ดัน
เอาเนี่ยอากอ เอา
โอเคครับผมครับ
Can someone get this?
โอเค
ใครมี skin Phantom หมดโหดบ้างเอ้ย Vandal Vandal
อ๋อ
มาครับมาครับ
โอเคโอเค
เราจากนั้นไปเอาได้
อ๋อไม่มีนี่หว่าลืม
เอา
กูไม่ซื้อเดี๋ยว ซื้อซื้อ
อันนี้ไปแล้วแชมเปี้ยนเหมือนเดิม
มันซื้อเอง มันทำเหี้ยอะไรบ้างมันแฟดใส่ตากูอีก รอเลย
ไอ้ไอ้โยรุยิงผม
เราไม่ต้องพลิกเราไม่ต้องพลิกมันมันปิดอยู่เดี๋ยวมันจะยิงสุ่มเข้ามาเดี๋ยวโดนหัวเรา
ระวังแฟงกับมิดนะ
ไม่ต้องเดินไปนะไม่ต้องเดินไป ดูเฉยๆดูเฉย
อืมกูว่าแล้วไอ้เหี้ยควายชิบหาย
rotate มา
ๆเฮ้ยมิดมีนะ
โอเคกูกูโรกู rotate เลยนะ
อากอตามมาก็
บอลเดี๋ยวเราไป เราแอบนี่นะ
ไปเลยไปเลยไปไปไปนนนนนไปดีกว่า
พี่ไปเลยพี่ไปเลย
เดินตามมาเดินตามมาเล็งเล็งเล็งไว้เล็งไว้
บอลบอลไปก่อนเลยเดี๋ยวเรา
ไม่ต้อง panic ไม่ต้อง panic
You should run.
มาเล่นนู่นมาเล่นนู่นนนมานี่มากับพี่มา
โอเคโอเค ตามไปแล้ว
ต้องเดินมาแล้วต้องเดินมาแล้วต้องออกวงให้เร็วที่สุด
ระวังมิดระวังมิดระวังมิด
ไม่ถอนวะนะ กูแพ้ละ
วันหลังหลัง
เออ smoke เราเดสมอลเล่ไปแล้ว
สวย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 ว่ามิดมีน้อง
เราไม่มี smoke เลยซ้ำ
สวย
โอ้ย
แฟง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 น้องลองแฟง
มันมันไปไหนกันหมดละ
โอ้ยแฟงก็มา
ว่าแล้วแฟง
มาทาง mid มาทาง flank ไง
ไปบีกันใช่ไหม
แฟงแฟงหนึ่ง
ตาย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 
โอ้ยคันตูด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
<laughs>
แฟง
เอ้ามันแฟดอะไร
เอา
ตาย
อ๋อพีเตอร์แฟด
เรายังไม่ได้ skill เลยอะ ได้แล้วนี่หว่า
ไม่เป็นไร
ได้แล้ว
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
หมายถึงตานี้ป่ะยังไม่ได้คิว
ใช่ใช่
เฮ้ยแฟนตอมไม่ยิงมันว่ะ
แทบแทบจะไม่ กากากามาแปลว่าอะไรอ่ะ
ทัลมา What
คารามา
What is
คนฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์หรือเปล่าแบบนี้
ทัล ทัลมา
อะไรอ่ะ
What is Kalma
What
น่า
อ๋อ
น่าคนฟิลิปปินส์แน่เลย อ๋อชิล
ชิล อ๋อชิลเพราะเขาจะบอกว่าแบบให้ใจเย็นหน่อยนะเรายิงโหดเกิน
<laughs>
ไม่ไม่ไม่โหดไม่โหด
ใช่เหรอ เอ้าเปิดกดผิดอีกแล้วโอ้
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร ตาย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  สโมกให้กูด้วย กูเพิ่งเห็นว่าเราไม่มีสโมกด้วย
ผมบอกพี่แล้วเราไม่มีสโมก
เอ้ยเราได้ยินเสียงเท้าอ่ะ
เดี๋ยวละ
โอ้ย มิด แฟงแฟงแฟง
ไหนอยู่ไหน
สวยสวยสวย
อ๋อ แทบแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ทีม
กูเก็บหมดเลย
โหดเกินนะ
ทีมโคตรโหดอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูเกือบเอ็ดอีกรอบแล้วเนี่ย
ไปไหนกันดีไปบีต่อไหมบี
ได้ได้หมด
โอ้ยโยรุมันยิงผมนะมันจะเอา skin นะ
ดูสตันข้างใน น้องระวัง
อยู่นั่น
Enemy spotted B.
กลัวจะ
มองอะไรไม่เห็น
นนนนนนน สวย
อ๋อ
โอ้ยเยอะมากเลย
เดี๋ยว โอเคว่ะ ไม่ทันไม่ทัน
เราเห็นไหม
เอาไหมพร้อมเอ้ยไปดีกว่า
อืม
rotate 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 รีบ rotate เลย
หัวเอ่อหัวเหลืองฝั่งมันเจ็บหัวเหลืองฝั่งมันเจ็บ
เรามิด
rotate เลยก็
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่กอตามตามมาตามมา เออ
โอ้
ไม่ได้
พี่กอตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย
แย่มากแย่มาก
ก่อนไปมึงดูมิดนั่นนนท์
โอ้โหสองโอ้โหไม่ไหว
แพทตรงนี้เพียงลง
ไม่เป็น ไรไม่เป็นไร
โอเคทันแหละมันไปบีกันหมดเลย
บริ
จังหวะที่มันเดินมาเนี่ย
การ ประทับ
จังหวะที่มันจังหวะที่มันแทนเสร็จแล้วมันกำลังเดินมาทำไมไม่สร้างความได้เปรียบไปยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้วะ
ใจ อืม ไม่รู้
เดี๋ยว
I don't know อะ
โอ้
โอ้โห
เนี่ยถ้าไปยืนตรงนั้นนะได้สี่อ่ะ
อืม
ช่างมัน
เมื่อกี้เป็นตัวปลอมของไอ้นั่นใช่ไหม
บอกก็ได้ถ้าพี่รู้
อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Pick something nice to kill them with. It's the least we can do.
ขอ skin
เชอร์
ขอ skin Vandal Vandal หน่อย
ได้ครับได้ครับ
เอ้ย Phantom Phantom ดีกว่า Phantom
เอา Phantom ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคงั้นขอ
อ่ะขอผมมี
ของ นนท์อยู่
โอเคโอเคขอบคุณครับ
เอ้ยไอไอไอโยรุอย่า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 
อ๋อมันเอาไปแล้วโอเคโอเคยัง
อย่าอย่า
กูซื้อให้ได้
เกือบ
ไอยตัวอะไรกัดเนี่ย
เกือบเกือบ
นนท์
เกือบได้เอเดซินี่แหละ
เอาให้เดี๋ยวเอาให้
อืม
เฮ้ยโดนโทษ
เอาเอาเอา
อยู่นู่นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โทษ โทษโทษโทษสวยกูขอโทษกูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาโยรุแฟดเข้าตา
ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมากลับไปอยู่ใน site
ดูดูแฟนคนหนึ่งดูแฟนคนหนึ่ง
อ้าวโยรุไม่แพ้นโยรุโยรุเกมมิสไป โอ้โหแล้วแพ้นโอ้โหที่อุบาทมาก
สวย
โยรุแพ้นได้ที่อุบาทมากเลย
มัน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 อยู่ไหน
แฟงมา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 
One enemy remaining.
ตายแพ้งมาตัวเดียว
Enemy spotted A.
มันหัวข้างบน
Here.
อยู่หออยู่ด้านบนน่ะ
ไม่มีอ่ะด้านบนหนีเลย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 
โอ้โหโทษมันโดนไปร้อยหก
พอไม่ได้เล่นดูลิสไม่ใช่ปีศาจเลยว่ะกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยิบปืนได้
โอ้ย อ้าวเหมือนกันเลย
เออมันเหมือนกันที่ว่าไอ้เหี้ย
อ่ะพีเตอร์เอาปะ
เอาเอาเอา
เส้นหน่อย
ไป A ไป B ไหมไป B ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้
ไอ้ใครแพนดิแพนได้
อืม
เหี้ย
ยูรุก็แฟดอีก
Cutting through.
เฮ้ยสูงเกินไป
มิดมี
นี่นี่
หลัง
เอาปิง
หลังเหรอ
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่นะ
มิดกับตรงนี้มิดกับตรงนี้ที่ mark ที่ mark
โอเค
เฮ้ยนกกลุ่มหลีกแล้ว เตอร์ดู
กูเข้าแฟงให้
เตอร์ดูไว้เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบคิวจอย
ร้อยสิบเอ็ด
อันติ
เด้อขวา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 
นั่นแหละ ขัดมันไม่ให้กู้
สวย
ตายด้วยกัน
ตายพร้อมกันนั่นแหละเฮีย
เฮ้ยทำไมพี่เตอร์เกาะใหญ่ยังอยู่พี่ลองกดแถบ
เออเอาไม่บัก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 ขอ skin Vandal สุดหล่อหน่อย
ได้ครับ
ไหนบอลอยู่ไหน
วันเดา
มันก็มีตังค์มันไม่ซื้อเองวะไอ้เหี้ยอยากรู้ว่ะ
เออ
มันมีตังค์แล้วมันไม่ซื้อเองไอ้เหี้ย
เออมันยูรุมันมีตังค์ไม่ซื้อเอง
มันโยน
มันรวยสุดแล้ว
เจ็ดพันอ่ะ
อย่าลืม report ด้วยนะ
ครับ
โอเค
เออลืมรีละ
เดี๋ยวตอนไม่ตายลืมไป
ไอยูรุมัน add เพื่อนผมมาเนี่ยพี่
ไม่ต้องไม่ต้องรับน้องไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
ไม่รับหรอกรับขยะ
ฉันตายอีกแล้ว
เปลี่ยนปืนแพนเลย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 
เอาได้แพนเฉยเลย
โอ้
มิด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 
อยู่อยู่บนอยู่บนฟินิกอยู่บนอยู่ไหนน่ะ โลมากไม่โดนนี่หว่าสัตว์โดนสามสี่
เฮ้ยหายไปไหนอะ
ทำไมมุมกล้องของน้องนนท์มันเป็นมืดๆจังอะ
เอ่ออันติเลยนะแต่ว่าตัวศัตรูจะสีชัดขึ้น
อ๋อ
สีแบบเรืองแสงเลย
ทำเสียงทำไมเนี่ย เฮ้ย ไม่ทัน
เนี่ยสว่างอะ
ไม่ทัน
Clutch.
นั่นนะกูว่าแล้ว มันมาทันไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแฟงจริงด้วย
Last round before the switch.
มัน
We cannot keep our
ลัดแล้ว
Bend all.
เอ้ยขอ skin Vandal ใหม่
ได้เลยครับ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้
Thank you.
เราไม่ดูแฟงกันเลย
โอเคครับ thank you
ได้ครับ
เอ่อไป
เดี๋ยวรู้มัน add เพื่อนพี่ป่ะ
ดูยังไงอะ
ไม่ไม่นะไม่นะ
ว่าทำไมมัน add ผมคนเดียว
ไม่รู้
มันชอบแมงเบ้า
เออ
มันชอบอีกป่ะน้อง
หรือผมไปแย่ง op มันมันก็เลยอยากแก้แค้นในการ add เพื่อน
มันเปิดเดี๋ยว
เดี๋ยวดูไปไหนเพื่อน
ไปเลยไปเลยเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปแพทตั้งนี้นะ
อืมตั้งเลยตั้งเลย
โอเค
เอ้าเยอะ
เอาเลยสวยดู
เฮ้ยระวังมิด
แทงผิดไปแล้วไม่ต้องดูไม่ต้องดู
มิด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 
ตายมีมีมิด
โอ้
Last player standing.
เพื่อนเพื่อนมันเห็นดี
โลโลโลโอ้โหชิบหาย
พี่ก่อนข้างหลัง
เฮ้ย
เอ็นทีเอ็นที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรในไทยในไทยเอาใหม่เอาใหม่
ยิงไม่โดนแม่งโดนไปหัวโดนตัวเฉยเลย
โคตร panic กับเวลาเจออะไรแบบนี้
คนแก่รีฟิวได้ไงเฮ้ยดาบมัน
โอ้ยคาตานะ
คาตานะโอ้โหหน้าบึ้ง
ไอ้ มีดนี่ว่ะที่มันเข้าร้านค้าไอ้นี่ว่ะ
Switching sides.
อันนี้รีใหม่ใช่ไหม
Even with numbers, anything can still happen.
ใช่ ใช่ใช่
Remember that.
ฉันเชื่อว่าตอนนี้ชนะแน่นอน
ใช่
เฮ้ย
เกมเราแบบ เกมเราแบบนำแบบเหินห่างมากเลย
Yes sir Yes sir
นำ เหินหาว
จู่ๆอ่ะมันเอาจริงตอนท้ายอ่ะทำไงดี
เก้าสามเคิร์ดเนี่ย
ไม่น่าเอาจริงนะ
ถ้ามันเอาจริงเดี๋ยวไอบอลจะเปิดร่างปีศาจ
ไม่น่าเอาจริงนะฝั่งนู้นอ่ะ
ปีศาจ
ผมเนี่ยเปิดร่างใกล้หลับแล้วเนี่ย
ตัวมันก็เล่นโง่
ร่างร่างใกล้หลับ
เออเนี่ยเออเนี่ยง่วงเหมือนกัน
ตาห้อยอ่ะไม่ได้มองเป้าอ่ะมองแต่ปืนอ่ะ
ตอนนี้เจ็บตาไปหมดเลยเนี่ยตาห้อยอ่ะ
พี่พี่กินชาเย็นพี่แบบไม่รู้สึกง่วงเลยตอนเนี้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
มากันมากันตรึมมากันตรึมมากันตรึม
ระวังนะพี่
เยอะเยอะมากเยอะมากเมื่อกี้
เออมีตัวหนึ่งเหมือนจะเดินกลับไปสกาย
เขายัง
น้ำน้ำนี่เดินได้ไหม
เข้ายังเข้ายัง
โอ้อะไรวะเนี่ย
มันโดน
ฮะยิงโดนหัวสกายมันอะฮะ
One enemy remaining.
สวยสวยพี่
Spike down B.
What the fuck skin เฮ้ย skin อะไรเนี่ย What the
เก็บหมดเฉยเลย
Trust me, they'll know what hit.
<chuckles>
skin อะไรโคตรประหลาดเลย
บอกเลยคนในแรงเกตตัวเนี้ย
I need a drop.
เอ้า
เอ้า
เอายอมแพ้
เอ้า ยอมแพ้เฉยเลย
<laughs>
Defenders win.
ยอมแพ้เฉยเลย
ดีครับ
It ends again. I'd hate to miss it.
โอ้โหมือ
หลับแหละ
<laughs> อ่ะโอเคนะทุกคนแบบหลังจากที่ผมเล่นกับนายบอลนะทุกคนโคตรโหดกระโดดยิงอ่ะทุกคนสุดยอดมากตานี้
โอ้โหจะโดน ยิง
หัวโดดยิง
Yes sir yes sir yes sir yes sir
นี่โคตรโหดอ่ะทุกคนตานี้อ่ะนั่นแหละสำหรับใครที่ว่าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
จำ จำไว้นะครับ
sub ให้ผมด้วยนะคุณบอลจะฝากอะไรไหมครับ
จะฝากไว้ว่ารักชีวิตอย่าคิดซ่ากับบอลในวาโล
เย้
อืม
เฮ้ย
เย
ฟังไว้นะทุก
เย็ดเย็ด
้
คนอันตรายอันตราย
เย็ดเย็ด
Yes sir yes sir.
เย้
ปิดคลิปเลยครับอันตรายเกิน
<laughs> โอเควันนี้ผมไปนะ
เดี๋ยว คนดูตาบอด
ใช่เดี๋ยวคุณดูตาบอดเราไปกันดีกว่า